อนาลโยวาทของหลวงปู่ขาววัดถ้ำกลองเพลอุดรธานี 1. พระพุทธเจ้าว่าเราเป็นผู้แนะนำสั่งสอนทาง ทางออกจากโลกก็ดี ทางไปสวรรค์ก็ดี ทางไปนิพพานก็ดี เราตถาคตเป็นผู้แนะนำสั่งสอนให้เท่านั้นแหละ ตนนั่นแหละ พวกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายต้องทำเอาเอง แม้พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระสาวกทั้งหลายก็ทำเอาเองทั้งนั้น ตนแหละทำให้ตน ตนจะออกจากโลกก็แม่นตน ตั้งอกตั้งใจทำใส่ตน ตนจะติดอยู่ในโลกก็แม่นใจของตนไม่อยากไป เพราะหลงตนหลงตัว 2. ทำทั้งหลายจะทำดีทำกุศลก็ใจนี่แหละเป็นผู้ถึงก่อน เป็นผู้ถึงพร้อม จะทำบาปอกุศลก็ใจนี่แหละ จะผ่องแผ้วแจ่มใสเบิกบานก็ใจนี่แหละ จะเศร้าหมองขุ่นมัวก็ใจนี่แหละ ใจเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วก็ไม่มีความสุขอยู่ในโลก จะอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุข ครั้นใจผ่องแผ้ว แล้วก็ พระพุทธเจ้าท่านว่า มนัสสาเจปสันเนนะ บุคคลผู้มีใจผ่องแผ้วดีแล้วแม้จะพูดอยู่ก็มีความสุข แม้จะทำอยู่ก็มีความสุขตโตนะ สุขะมัทเนวติ อยู่ที่ไหนที่ไหนก็มีความสุข มีความสุขเหมือนเงาเทียมตนไป 3. ทุกข์เป็นของจริงอันประเสริฐมันมาจากไหนค้นขึ้นไปสิ เห็นแต่ว่ามาจากโง่นั่นแหละ ดวงจิตเป็นผู้โง่มันจึงต้องเป็นต้องเดือดร้อนมันจึงใคร่มันจึงปรารถนา มันจึงอยากเป็นนั่นเป็นนี่ มันไม่อยากเป็นนั่นเป็นนี่เพราะเกลียดเพราะชัง มันชังมันก็ไม่อยากเป็น แล้วก็หาของมาแก้ไข หาคิดอีหยังมาทา หนังเหี่ยวก็เอามาทาลอกหนังออกมันได้กี่วันมันก็เหี่ยวอย่างเก่า 4. อวิชชา ดวงเล็บเป็นเหตุ ให้เกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป ท่านว่าให้ดับความโง่อันเดียวเท่านั้นผลดับหมด เพราะธรรมทั้งหลายไหลมาแต่เหตุธรรมทั้งหลาย ดีก็ดีชั่วก็ดีไหลมาแต่เหตุคือความโง่ความไม่เข้าใจคิดว่าเป็นตัวตน ก็ได้รับผลเป็นสุขเป็นทุกข์สืบไป ท่านเรียกว่าวัฏฏะการวนวนไม่มีที่สิ้นสุด 5. จิตเมื่อทำความชั่วไว้แล้วมันก็ไม่ลืม ใครไม่ต้องการสักคนหมดทั้งนั้นความชั่วบาปกรรม ให้คิดดู นักโทษเขาลักเขาปล้นสะดมแล้วเขาก็หลบหนีไปซ่อนอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำตามดง เพราะเขาไม่ปรารถนาจะให้พวกตำรวจไปจับเขา อันนั้นมันก็ไม่พ้นดอกบาปนะ 6. นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายอายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ เห็นรูปมากระทบตาเกิดวิญญาณขึ้นที่นี่เสียงมากระทบหูเกิดวิญญาณขึ้นที่นี่อีก ถ้ารูปดีก็เกิดความยินดีชอบใจเป็นสุขเวทนาอยากได้ถ้ารูปไม่ดีเกลียดชังเกิดทุกขเวทนาไม่อยากได้ก็เป็นทุกขเวทนาขึ้น ตัณหาเกิดขึ้น เป็นปัจจัยให้เกิดอุปทานยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ของตนตัวของกู กูไปอยู่ที่โน่นกูไปอยู่ที่นี่กูเป็นพระกูเป็นเณร เมื่อมีอุปทานก็เป็นเหตุให้อยากเป็นเหตุให้เกิดภพ คือกามภพรูปภพอรูปภพ เกิดภพแล้วเป็นเหตุให้เกิดชาติเกิดชาติก็เป็นเหตุให้เกิดชรามรณะเกิดโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุอุปยาส ความคับแค้นอัดอั้นตันใจอยู่ในสังขารจักร นี่แหละ ถ้าดับความโง่อันเดียวเท่านั้นแหละผลไม่มีดับเหตุแล้วผลก็ดับไปตามกัน 7. กุลบุตรผู้รักษาศีลถึงพร้อมด้วยศีลบริบูรณ์แล้วย่อมมีความสุข แม้จะเข้าไปคบหาสมาคมกับบริษัทใดๆก็ตาม บริษัทกษัตริย์ก็ตามบริษัทคหบดีก็ตาม บริษัทสมณพราหมณ์ก็ตามเป็นผู้องอาจกล้าหาญ ไม่มีความครั่นคร้ามต่อผู้คนเพราะคิดว่า เราบริสุทธิ์ดีแล้ว ถึงไม่มีความรู้ก็ตามไม่คิดกลัวว่าคนอื่นเขาจะมาโทษว่าเราว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่คิดอย่างนั้นไม่กลัว แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เป็นที่รักแก่สัตว์ทั้งหลายด้วยกัน คนผู้มีศีลดีแล้วย่อมใจเย็นจิตมันอย่างเข้าไปถึงกัน 8. พระพุทธเจ้าว่าธรรมะไม่อยู่ที่อื่นอยู่ที่สกลกายของทุกคน ดูจิตใจของตนนี้ให้มันเห็นความจริงของมัน พระพุทธเจ้าว่าสกลกายของเรานี้มันเป็นทุกข์ สกลกายนี้ไม่เที่ยง ก้อนอันนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ ธรรมทั้งหลายไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ มันอยากจะเป็นไปอย่างใดก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน กิริยาของมัน มันไม่ฟังคำว่า อยากแก่มันก็แก่ไปอยากเจ็บมันก็เจ็บไป อยากตายมันก็ตายไป ธรรมเหล่านี้ไม่ใช่ของใคร ให้พิจารณาดูให้เห็นเป็นก้อนธรรม มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของใครทั้งนั้น มันเป็นทุกข์เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาตกอยู่ในไตรลักษณ์ เป็นผู้หญิงผู้ชายก็สมมุติทั้งนั้น 9. ให้พากันตั้งใจ วันหนึ่งวันหนึ่งเราจะนั่งภาวนานั่งภาวนาก็ให้นั่งขัดสมาธิ ตั้งกายตรงดำรงสติอย่าปล่อยใจ ให้ตั้งสติอยู่กับใจให้เอาพุทโธเป็นอารมณ์ทีแรกว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามหนแล้วจึงเอาแต่พุทโธอันเดียว ทำงานอะไรอยู่ก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านบอกทำได้ทุกอิริยาบถได้ทั้งสี่อิริยาบถ ยืนก็ได้เดินก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้ หมดนอนไม่เป็นท่าดอกเอนลงไปเดี๋ยวก็เอาสักงีบเถอะเดินนั่นแหละดีนั่งกับยืนก็ได้ ได้ทั้งสี่อิริยาบถพากันทำเอา ความมีอัตภาพนี่มันเป็นทรัพย์ภายนอก เงินทองแก้วแหวนบ้านช่องเรือนชานต่างๆที่หามาได้ก็เป็นทรัพย์ภายนอก ติดตามเราไปไม่ได้ดอกเมื่อตายแล้วก็ทิ้งไว้ กายอันนี้เมื่อตายแล้วก็นอนทับถมแผ่นดินอยู่ไม่มีผู้ใดเก็บ 10. ถ้ามีสติกำหนดเข้ามาจะรู้ทุกเวลาว่า จิตของเรามีราคะไหมหรือหายแล้วไม่มีก็จะรู้จำเพาะตนนี้ ดูโทสะมีอยู่หรือหายโทสะแล้ว ดูโมหะความโง่เขลาความหลงยังมีอยู่ก็จะรู้ หรือจิตของเรามันหายโทสะหายโมหะแล้วก็จะรู้ พระพุทธองค์จึงให้พิจารณาเข้ามาให้เห็นเห็นอันนี้เรียกว่าเห็นธรรม จิตของตนเป็นอย่างไร จิตของตนเป็นกุศลมีเมตตามีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ หรือมันยังมีราคะโทสะโมหะครอบงำอยู่ก็จะรู้แล้วจะได้แก้ไขตัวมันรีบปลดเปลื้องออกไปรีบเร่งทำความเพียรขับไล่สิ่งที่เศร้าหมอง คือราคะโลภะโทสะโมหะออกไปให้มันเบาบางออกไป ออกจากขันธสันดาน ดวงจิตบริสุทธิ์ผุดผ่อง ทำให้คนบริสุทธิ์ทำให้คนมีสิริมีโภคทรัพย์ ก็เพราะคนเป็นผู้ทำความดีมีศีลศีลที่บริบูรณ์แล้วย่อมเป็นที่มาแห่งโภคทรัพย์ 11. ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานยึดมั่นถือมั่นว่าขันของตน ว่าตัวของกูกูไปอยู่ที่โน่นกูไปอยู่ที่นี่ กูเป็นพระกูเป็นเณร อุปาทาน เมื่อมีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นก็เป็นเหตุให้อยากนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดภพคือกรรมภพรูปภพอรูปภพเกิดภพแล้วเป็นเหตุให้เกิดชาติเกิดชาติก็เป็นเหตุให้เกิดชรามรณะ เกิดโสกปริเทวทุกขะโทมนัสสุ ปายาตความคับแค้นอัดอั้นตันใจอยู่ในสังสารจักรนี่แหละ ดับความโง่อันเดียวเท่านั้นแหละผลไม่มีดับเหตุแล้วผลก็ดับไปตามกัน ผลที่กล่าวนี้คือได้รับความทุกข์ความสุข ไม่มีดับคือดับอวิชชาความโง่นั่นแหละตัวเหตุตัวปัจจัย 12. เราอย่าหมั่นขยันแต่ทำบาปให้ขยันแต่ทำดี ทำความบริสุทธิ์ทำบุญทำกุศลนี้ให้หมั่นทางนี้ บาปด่ากันบาปมันขึ้นมาหน้าแดง เรานี้ทำบาปคือ ขันแท้ไปขยันใส่บาป ครั้นรู้จักว่าบาปก็บอกขยันแล้ว จึงว่าให้กลัวบาปคำเถียงกันด่ากันทะเลาะวิวาทเบียดเบียนกันเป็นบาป อย่าไปขันใส่มันให้หลีกไปไกลให้เอาใจเว้น อย่าเอาใจใส่คันเว้นแล้วมันก็บ่มีความเดือดร้อนใครจะว่าอย่างไรก็ตามเราบอกว่าใส่เขาดอก เขาติฉินนินทาเขาก็ว่าใส่เขาเองปากเขาก็อยู่ที่เขาหูเขามันก็อยู่ที่เขา 13 อัตภาพเป็นของกลางไม่ใช่ของใครทั้งหมด ก้อนใครก้อนเราเป็นของได้มาอันบริสุทธิ์ เกิดมาชาตินี้ก็เป็นผู้สมบูรณ์บริบูรณ์พ้นจากใบ้บ้าบอดหนวกเสียจริต มีร่างกายตาหูจมูกลิ้นกายใจสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเราก็ควรพาการพิจารณาว่า เราเกิดมาชาตินี้ได้สมบัติอันสมบูรณ์แล้วเราต้องเอามันทำประโยชน์เสีย เอากะมันเสียอย่าไปปล่อยให้มันแก่ ขึ้นตาย ขึ้นซื่อๆสมบัติอันนี้เป็นแต่ภายนอก เอานำมันเสียเอาทรัพย์ภายในเอาอริยทรัพย์ทรัพย์อันติดตามตนไปได้ ทรัพย์สมบัติที่เราแสวงหาอยู่ในชาตินี้ได้เป็นมหาเศรษฐีได้เป็นอีหยังก็ตามเป็นของกลางหมดเป็นทรัพย์ภายนอกที่เราได้อาศัยมันชั่วชีวิตนี้เท่านั้น ครั้นขาดลมหายใจแล้วสมบัตินี้ก็เป็นสมบัติของโลก อัตภาพร่างกายนี้ก็เป็นสมบัติของโลกมันเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ 14 ประโยชน์ตนคือทำความเพียรคือทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ จิตมันดีแล้วให้มันสงบเป็นสมาธิครั้นมันเป็นสมาธิแล้ว ทำให้มันแน่วแน่มีอารมณ์อันเดียวแล้วก็จิตนั่นแหละมันจะเป็นดวงปัญญาขึ้นมา มันจะส่องแสงมันมีกระแสจิตพุ่งออกมา พิจารณากายอีกซ้ำอีกมันก็จะเห็นชัด ครั้นมันสงบแล้ว พระพุทธเจ้าก็ให้พิจารณาสัจจะของจริงทั้งสี่ สัจธรรมของจริงของจริงของดีของพระพุทธเจ้า ของพระสาวกผู้ได้ยินได้ฟังแล้วเห็นจริงอย่างนั้น จริงอย่างไรดีอย่างไร ดีเพราะว่าเหมือนดังพระสาวก ท่านทั้งหลายเบื้องต้นก็เป็นปุถุชนนี่แหละ เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าพิจารณาตามเห็นตามเห็นแล้วเกิดนิพพิทาในเบญจขันธ์ว่า มันไม่ใช่ของเราเป็นเพียงของใช้ไม่ใช่ของเรา นี่แหละเห็นจริงชัดแล้วก็ละถอนปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นทำให้ปุถุชนเป็นพระอริยเจ้าได้จึงว่าของจริง 15. ตัณหาความใคร่ความใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจมันเป็นตัณหา ครั้นดิ้นรนอยากมาได้แล้วก็อยากเป็นทีนี้มันเป็นตัณหาขึ้น อยากเป็นคืออย่างเป็นอินพรหมเป็นจักรพรรดิเป็นเศรษฐีคหบดีอยากเป็นเพราะตัณหามีตัณหาสาม ความใคร่เรียกว่ากามตัณหาความดิ้นรนอยากได้เป็นภวตัณหา วิภวตัณหาคือความไม่อยากเป็นไม่อยากมีเหมือนผมงอกฟันหักร่างกายหดเหี่ยวตามืดตามัวความแก่ไม่อยากเป็น อารมณ์ที่ไม่ชอบก็ไม่อยากพบไม่อยากเห็นไม่อยากเป็นนี่เรียกว่าวิภวตัณหา มีความขัดเคือง ตัณหานี่เป็นเหตุให้จิตใจเกิดทุกข์เพราะเหตุฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงให้พิจารณาให้เห็นทุกข์เสียก่อนอันใดเป็นทุกข์อัตภาพร่างกายหมดทั้งก้อนนี้เป็นทุกข์ทุกข์มาจากความเกิด 16 ธรรมทั้งหลายไหลมาแต่เหตุ อะไรเป็นตัวเหตุ ตัวเหตุคืออวิชชา ความโง่นั่นแหละมันไหลมา อะไรเป็นอวิชชา จิตโง่นั่นแหละเป็นอวิชชา อะไรเป็นสนิมของอวิชชา มันนั่นแหละเป็นสนิมของมันเอง เหมือนกันกับเหล็ก เหมือนกันกับดาบและมีด ครั้นไม่ลับมันอยู่นานๆ ใครเอามาใส่สนิมน่ะ มันก็เกิดขึ้นของมันเอง มันขนเอามาเอง หมักหมมทำให้เกิดสนิมจนว่าจิตดำจิตมืดน่ะ มันเองแหละเป็นสนิมของมัน เมื่อทำสนิมให้มันออกจากดวงจิตนี้แล้ว จิตตังดันตังสุขะวะหัง ให้เป็นผู้มันพยายามหัดทรมานสั่งสอนมัน อย่าไปปล่อยตามใจมัน ให้มีความรู้เท่ามัน อย่าไปตามใจมัน หัดให้มันอยู่ในอำนาจของสติ สติควบคุม ขัดไปขัดมามันก็ขาวหรอก